สวัสดีครับนะครับ นะครับผมก่อนอื่นนะครับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดี นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมสมาชิกทุกทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมนะครับการรีวิวสินค้า ประเภทของเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับ สินค้าจากทางร้านคมออดิโอ นะครับอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง ฝากสมาชิกช่วยกดติดตามด้วยเด้อนะครับช่องทางเพจ คมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ก็ จะอัปเดตสินค้ากันในสองช่องทางด้วยกันนะครับสมาชิกที่กดติดตามทางช่องทาง YouTube แล้ว นะครับก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปกดติดตามทางช่องทางเพจด้วยนะครับผม ใครที่มีความประสงค์ที่อยากจะยกเลิกกิจการในส่วนของเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับก็สามารถส่งรูปภาพเพิ่มเติมส่งรายละเอียดมาทางแอป ไลน์ นะครับพี่น้องก็เข้าไป ในโปรแกรม ไลน์ นะครับแล้วก็ค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับพิมพ์เบอร์โทรเข้าไป ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับถ้าไม่ชัดเจนยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์เบอร์โทรนะครับให้อยู่บนหน้าปกอีกทีหนึ่งเนาะนะครับไลน์จะขึ้นชื่อว่าคมสาวด้วยพี่น้องเด้อ นะครับส่งรูปภาพ ส่งรายละเอียดในส่วนของราคา นะครับราคาไปกันได้ นะครับก็รับหมดเลยไม่ว่าจะเป็นยกชุดหรือว่าจะเป็นแยกชิ้นนะครับ วันนี้เรามี power amp นะครับประกอบนะครับมือสองสภาพมือหนึ่งเลยนะครับสวยๆตัวนี้เป็น อ่า power amp จี เอ็ม Audio นะครับเป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ หกร้อยนะครับสวยมากแท่นนี้สนิมไม่มีนะครับผมสีเดิมๆจากโรงงาน ชมกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับผมไฟ สัญญาณนี่สี่ช่องสวยๆนะครับสีเส้นเฉียงๆแบบนี้นะครับหม้อแปลงขนาดกลางนะครับมาพร้อมกับคราปามาตรฐานทั้งหมดสี่ตัว นะครับงานตัวนี้อะไหล่เกรดดีมากนะครับผมยังไม่เคยผ่านมือหมอเด้อนะครับสวยๆเลย นะครับอะไหล่เกรดดีมากครับมีบอร์ด balance มาให้ด้วย นะครับแบบนี้ครับสวยๆงานคุณภาพเลย นะครับ ตัวนี้นะครับผมแปดโอห์มสี่โอห์มนะครับผมกำลังวัตต์ไม่ชัดเจนยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ก็ แจ้งสมาชิกว่าการใช้งาน นะครับตัวนี้แนะนำที่สิบห้านิ้วสิบสองนิ้วนะครับใช้นั่นละสองดอก นะครับเท่านั้นนะครับออกงานกลางแจ้งก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นฟังในบ้านก็ได้ นะครับในส่วนของด้านหลังครับผมมีสวิตช์โหมดมาให้นะครับสเตอริโอแล้วก็ mono ทั่วไปเลย นะครับแจ็คสายสัญญาณนะครับมี เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็มีแจ็ค phone นะครับในส่วนของสายสัญญาณลำโพงครับผม speakon มีมาให้นะครับแล้วก็ ดำแดงมีมาให้ นะครับพัดลมระบายอากาศนะครับเห็นตัวเล็กๆนี้ครับผมจัดมาให้สี่ตัวเลย นะครับจัดให้สี่ตัวเลย นะครับสวยมากครับแท่นนี้ครับนี่ให้ชมใกล้ๆเลยนะครับ ใหม่กริบเลยพี่น้องนะครับอะไรเกรดดีมากนะครับ อ่าใครที่ยังไม่มี power amp ไว้ใช้การใช้งานเนาะนะครับผมฝากไว้ด้วยละกันอีกหนึ่งทางเลือกนะครับวันนี้จัดราคาถูกแน่นอนนะครับได้ power amp สภาพมือใหม่ไปใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะทีนี้นะครับเราจะมาทดสอบในส่วนของเรื่องเสียงนะครับว่าปกติดีไหม นะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาต นะครับวันนี้อาจจะเป็น เรารีวิวสถานที่รีวิวเป็นหน้าโรงเรียนเนาะนะครับเพราะว่า บ้านเราอยู่ใกล้โรงเรียนนะครับช่วงเช้าๆนี้อาจจะ ทดสอบแรงไม่ได้นะครับเด็กๆเรียนอยู่ นะครับอ่ะทีนี้นะครับเรา เปิดเครื่องกันเลยนะครับเปิดเครื่องกันเลย นะครับ อ่ะโอเค นะครับผมเปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับไฟนะครับผมไฟออนนะครับผมสี่ช่องนะครับขึ้นปกตินะครับเดี๋ยวขออนุญาตเลือกซาวแป๊บหนึ่งอ่าโอเคนะครับเซตที่ผมทดสอบจะเป็นนะครับต่อข้างนะครับผมสิบแปดนิ้วหนึ่งใบสิบห้านิ้วหนึ่งใบแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้เลย นะครับถ้าฟังในบ้านนะครับผมเปิดได้นะครับผมเล่นไม่แรงมากนะครับอัดไม่แรงมากเล่นได้นะครับถ้าเซตที่ผมเล่นนะครับตัวนี้ผมทดสอบโดยไม่ผ่านคอร์สไม่ผ่าน อี คิว ไม่ผ่านเครื่องปรุง นะครับก็สามารถเล่นได้เลยฟังในบ้านนะครับเบาๆเพราะๆนะครับได้เลยแต่ถ้าออกงานกลางแจ้งจริงๆแนะนำเป็นสิบห้านิ้วสิบสองนิ้วนะครับกลางแหลม อ่าเบสนะครับใช้นั่นละสองดอกพอเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็ใช้งานตามกำลังวัตต์เนาะนะครับเพราะว่าแอมเราจะใช้งานได้แบบยาวๆนะครับ เดี๋ยวครับสักครู่หนึ่งซาวไปไหนเนาะ อ่ะโอเคนะครับอ่าโอเคเลยพัดลมระบายอากาศนะครับผมเช็คเลยนะครับ อ่า พัดลมนะครับหมุนทั้งสี่ตัว นะครับ เวลาเปิดเครื่องนะครับผมอาจจะมีเสียงออกลำโพงบ้างนิดหน่อยนะครับผมครั้งแรกนะครับแต่ครั้งต่อไปก็เงียบเลยนะครับมีเสียงออกลำโพงติ๊กนิดนิดนึงนะครับผมไม่มีผลต่อการใช้งานเด้อนะครับแจ้งลูกค้าก่อน นะครับอ่ะทดสอบ Channel A เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ ปิด วอลลุ่มไว้ สักครู่เด้อนะครับไม่ได้เปิดเสียงอยู่ที่โน้ตบุ๊ก ปึ๊บอ่าโอเคครับผม Channel A ครับ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับผมแรงดีมากนะครับแล้วก็เสียงดีด้วยนะครับ นี่ครับเร่งนิดเดียวนะครับผมแรงดีมากเลยนะครับท่านนี้นะครับ
แผ่นดินไทยไม่เคยไร้พระเจ้า แผ่นดิน เป็นน้ำที่พระอินทร์ปกเกล้าเกศา ตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยา
โอ้นะครับผมแอมตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเสียงดีมากพี่น้องนะครับเสียงดีจริงๆเลยนะครับชนิดที่สองครับ
ประวัติศาสตร์ไทยบอกเล่าไว้ให้โลกเรื่องเร แผ่นดินนี้คือ ถิ่นที่คลายร้อน เพื่อนบ้านโหยหิวซักแซ พเนจร มีที่หลับนอนข้าวน้ำกินฟรี ทั่วโลก
เดี๋ยวลองสองคะแนนพร้อมกันเลยนะครับ
อิจฉา เรา น่าเศร้า เรามีแต่เขาไม่มี มีความห่วงหา อาวรณ์ทุกๆนาที มีความปราณีจากองค์พระเจ้า แผ่นดิน เด็ดดอกบัวจากริมน้ำแล้วนั่งประนม บอกทั้งอินพรหม ให้รู้ว่าผู้ทรงศีล เหนื่อยนักแล้วดวงแก้วของแผ่นดิน โอ้พระภูมินทร์โลกนี้มีเพียงองค์เดียว
เช็คเรียบร้อยนะครับผมปกติดีนะครับทั้งสอง channel นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแอมนะครับผมไม่มีเสียงจี้เสียงฮัมนะครับพัดลมหมุนทำงานปกติทั้งสี่ตัวนะครับ volume ไม่มีคอกไม่มีแคกนะครับสภาพถือว่าเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับซื้อสินค้ามือสองนะครับแต่ได้สินค้าแบบ เกือบมือแรกไปเลยนะครับราคาวันนี้นะครับผมถูกใจแน่นอนนะครับจัดให้เลยในราคา สามพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งเลยนะครับสำหรับท่านนี้นะครับท่านใดที่สะดวกโอนก็นะครับชำระเงินแบบ โอนนี่จัดส่งฟรีเลยนะครับแต่ถ้าใครปลายทางนะครับขออนุญาตบวกเพิ่มสองร้อยบาทเนาะนะครับปลายทางบวกเพิ่มสองร้อยบาทนะครับขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามาติดตามรับชมนะครับคำพูดไหน นะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางด้วยละกันเนาะนะครับสำหรับใครที่มีความชื่นชอบในเรื่องราวของเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอแค่พี่น้อง โทรมาเล่นนะครับโทรมาคุยกันนะครับใครมีปัญหาต่างๆเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับพี่น้องมือใหม่เรานะครับยินดีนะครับให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเผื่อมีสินค้าใหม่ๆเข้ามานะครับทุกท่านจะไม่ได้พลาด นะครับอย่าลืมสองช่องทางนะครับผมเพจคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับแล้วก็ YouTube ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียว นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับคลิปนี้จากลากันไปครับผมคลิปหน้าจะเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ